นายกเทศมนตรีนำคณะผู้บริหารแถลงนโยบาย พัฒนาอย่างสมาร์ท เติบโตอย่างยั่งยืน สมุยน่าอยู่ของทุกคน เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เปิดประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ทั้งนี้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 ตามมาตรา 48 ทศ กำหนดให้นายกเทศมนตรีต้องแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลก่อนเข้ารับหน้าที่ โดยนายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมคณะผู้บริหารแถลงนโยบายกับสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยและคณะผู้บริหาร ร่วมแถลงนโยบายสำหรับช่วงระยะเวลา 4 ปี เพื่อดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ภายใต้ระเบียบและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน และการแก้ไขปัญหาในเขตพื้นที่ รวมทั้งสานต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้มีความต่อเนื่อง และพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายใต้แนวทางพัฒนาอย่างสมาร์ท เติบโตอย่างยั่งยืน สมัยน่าอยู่ของทุกคน ด้วย 9 ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย 1. สมุยเมืองอัจฉริยะ เดินหน้าพัฒนาแพลตฟอร์ม บริหารจัดการข้อมูลเมืองอัจฉริยะเชิงพื้นที่ เพื่อพัฒนาสมุยให้เป็นเมืองอัจฉริยะในทุกมิติ 2. สมุยสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ ใช้เซ็นเซอร์ตรวจระดับน้ำฝน น้ำท่วม เชื่อมระบบระบายน้ำ 3. สมุยจัดการน้ำครบวงจร ประสานผลักดัน เพื่อระบบผลิตและแจกจ่ายน้ำประปาให้เพียงพอและทั่วถึง พร้อมระบบสำรองน้ำในหน้าแล้ง 4. สมุยพลังงานสะอาด ผลักดันการพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ควบคู่กับการยกระดับโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการจ่ายไฟฟ้าอย่างยั่งยืน 5. สมุยเมืองปลอดภัย เดินทางสะดวก ติดตั้งกล้อง CCTV อัจฉริยะ ครอบคลุมพื้นที่และจุดเสี่ยง 6. สมุยเมืองสะอาดน่าอยู่ ส่งเสริมจัดการขยะต้นทาง แยกก่อนทิ้ง ครอบคลุมทุกภาคส่วน 7. สมุยเมืองสร้างคน สร้างเยาวชน ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ควบคู่กับวิชาการ โครงการเรียนรู้นอกห้องเรียน 8. สมุยเมืองสุขภาพดี คุณภาพชีวิต D-day ยกระดับโครงการโรงพยาบาล 10,000 เตียง และ 9. สมุยเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของทุกคน ผลักดันสมุยสู่แหล่งท่องเที่ยวคุณภาพระดับโลกอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์เกาะสมุยเมืองน่าอยู่น่าเที่ยว เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลอ่าวไทย